ตาชื่อหยัง
ตาชื่อแสงจันทร์ละไว้นอก
อายุเท่าใด
อายุหกสิบห้าปีแปดเดือน
เฮ็ดอาชีพอิหยัง
อาชีพหลักเฮ็ดนา
อาชีพเสริม
อาชีพเสริมก็อยู่บ้านหาปูหาปลาหว่านแหสานแห
รายได้
รายได้ก็ต่อละมื้อ ก็บ่เกินสองสามร้อยหรอก
อืม ถ้า บ่สานแหอะ มื้อหนึ่งสิเฮ็ดหยังบ้าง
บ่สานแห ก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะ
อืม
เฮ็ดปลูกการเกษตร
สานแหมาจักปีล่ะ
สานแหมาสิบกว่าปี
อืม ประโยชน์จากการสานแห
ก็คือไปหว่านแห แล้วก็ขายแหน่
อืม เวลาในการเฮ็ดแหอันหนึ่งจักเดือน
ยามว่างก็สานยามบ่ว่างก็ บ่ได้สาน
อืม
หลังจากเฮ็ดนาเราก็จะไปสานจางหนึ่งก็ประมาณ เดือนกว่าๆ
ขอคำคมแหน่
คำคมหยังของบัดนี้
ขอคำคมแหน่
ไม่ได้รวย จนล้นฟ้า เป็นเพียงลูกชาวนา ก็หาความสุขได้
Let's go ฉันจะมาขยับครับ in my soul This is Thailand จะไม่มี alone โยกให้มาสะบัดครับคุณผู้ชม มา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  let's go Money money.